พอเปิดกล้องก็ไม่ตอดเลย ลากแล้ว โดนแล้ว ไปเลย ไปเลย ลากเลย ไป ไป โอ้ ตัวน้อยเดียว เอาแล้ว ติดแล้ว เอาขึ้นได้แล้วมั้งนะ นี่โดนแล้ว นี่ ตัวหน่อย ทอดกรอบกำลังดี เอา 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 โอ้ ตัวหน่อยเดียวเหรอพ่อ ลากไปเรื่อย แอมยังไม่มา โอ้ย เราก็ได้แต่ไซส์เนี่ยเนาะ
ตั้งก็รู้
เออ เดี๋ยวต้องมีปลาใหญ่หลุด ไส้เดือนใช้ แป๊บเดียว เยอะอยู่นะเนี่ย มาแล้ว นี่ใส่แค่นี้
ถ้าเดี๋ยวมันก็แพร่พันธุ์ไว มีแค่แบบ
แต่ตัวไม่ค่อยโต ไม่เหมือนปลากด โอ้ ปลาขึ้นน้ำบานเลย โอ้ย หลุด
อันนี้จะไม่ทันหรือเปล่า
นี่ ดกมันลมควัน โอ้ ขึ้นเว้ย โอ้ มาแล้ว พ่อคว้าหน่อยเด้อ มันไม่น่าจะโดนยิงอยู่แล้ว ไม่ติดอีกอะ โอ้ โอ้โห มาตัวเดิม แน่ๆเลยเนี่ยใช่เลย
ไม่ก่อนนี้ก็
มาอีกแล้วครับผม โอ้ ดู โอ้เท่ากับด้ามเบ็ด มาโอ้หลุด นี่ไงตัวเดิม สายยางลื่นใช้ได้ไม่นานแต่ก็อันนี้ ลากเลยสวย โอ้โห ลงกระมังพอดี นี่ดูผลงานเนี่ย ไม่เห็นหรอ โคตรเยอะ เริ่มเงียบแล้วแหละมา นี่ทันอยู่นะ ไม่ เอาเหยื่อไปแล้ว จมจมจม ปั๊บ ตัวแค่นี้ จมเลยจม ลากเลย นั่นแหละอู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่อยู่ตัวนี้ใหญ่อยู่ ไม่พอ จม
ขึ้นสูงเลยหา ไปเหยื่อตรงไหน
รอเหยื่อหมูดู จบจบไปแล้ว
ปลาแขยงตรงนั้นเป็น แผลได้มั้งมันจะไม่ทัน
ทันไหมน่ะ
ไม่ทัน
เป็นฝูงใหญ่เลยมากกว่าแขยงอ่ะ แน่เลย โอ้ลากแรงเว้ย ใหญ่ป่ะ
ใหญ่
ดูนะ โอ้ได้อยู่ จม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 เลยจมเลย นี่ไงตัวเดิมตัวเดิม ไปไปไปลากจมเลยจมเลย ไม่จมวะ โอ้ หลุดมาได้ไงนี่
ตัวใหญ่
โอ้
ว่ายขาแพ็คแพ็คแพ็คข้างเขา
หลุดมาได้ยังไงล่ะทีเนี้ย นี่ต้องเอาตัวนี้
จม
หลุดมาได้อย่างไร ตักเลยจมหาย จมจมตัวแค่นี้ก็เอา <laughs> ทอดกรอบ โอ้ลงปุ๊บโดนปั๊บเลยเว้ย อยู่กันเป็นครอบครัวเลยมั้งเนี่ย
ทั้งเนี่ย ทั้งซอย อยู่ที่ไหนมองไปยับยับ
โอ้ถ้าไซส์ใหญ่ๆก็โอเค นี่ได้ละ ลากเลยจม โอ้จะครึ่งชั่วโมงแล้วถ่ายมา ไปจม ลาก นิ่งเลย มาแล้ว หล่นอีกแล้ว